ต้องมาเต็มๆเป็นทีนึง ลั่นๆเลยโอ้โห เอาละครับมาแล้วครับ 20,000 โอ้โหสวยงาม เฮ้ย มันได้จริงอะคุณผู้ชม สวัสดีครับพวกคุณเองนะครับผมเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนักนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Fortune Rabbit นะฮะ RPG นะครับวันนี้เฮียเอาทุนมา1,000นะฮะเฮียเล่น bet 50ครับเขาบอกว่าเกมเนี้ยมาวันเนี้ย
Okay.
ดอกแรกมาแล้วสวยงาม เกมนี้กำลังมานะเฮียได้ เขาแนะนำจากกลุ่มหนึ่งที่เฮียมีอยู่นะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ว่าวันนี้เกมนี้มาเฮียลองเล่นดู ไล่ bet ดีๆมาแน่นอน มาโหเห็นไหมครับ เฮ้ยได้อยู่นะท่านผู้ชม ก็ไม่ขี้เหร่นะเอ้ยโยนมาล่ะมาเลยมาเลยมาไหมล่ะ อ้าวโธ่ไม่เข้าเฉย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
มา เฮ้ยเกมนี้มันดีคือถ้าซองทอง5ซองอ่ะเข้าปุ๊บมันได้ตีเป็นยอดเลยนะครับเป็นเครดิตให้เราได้เลยนะ ไม่ต้องเข้า free spin ขอแค่ซองทอง5ซองเข้าพอรู้เรื่องเลย เกมนี้มันดีตรงนี้
Okay.
เอาละขอไล่ bet ดีๆก่อนนะโอ้โห bet 50 bet 30ก็ไม่เข้าเอาไงดี เขาบอกว่าไล่อ้าวมาแล้วครับโอ้โห สวย นี่แหละครับ อย่างที่เฮียบอกไว้นะแค่ซองทอง5ซองเข้าเป็นเรื่องเห็นไหมฮะ โอ้รู้เรื่อง โอ้ได้ ครับเบส100มา
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เอาดิ เอาดิเอาดิมาดิก็มาดิอ้าวมาอีกแล้วครับบวกอีกแล้วครับ โอ้โห เห็นไงครับ กลุ่มที่เฮียเล่นอยู่ตอนนี้เขาบอกมาบอกว่าเฮียลองไปเล่นดูไล่เบสดีๆมาแน่นอน มันมาจริงอ่ะท่านผู้ชม ไม่ขี้เหร่นะ อย่างที่เฮียย้ำทุกครั้งนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยเราเล่นกับเว็บตรงเว็บแท้เท่านั้นนะอย่าเล่นกับเว็บเอเย่นนะครับ อย่างที่เฮียเล่นอยู่ตอนนี้นะอยากรู้ว่าเว็บอะไรนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะเฮียปักหมุดให้เรียบร้อยนะครับ
Okay.
อยู่กับเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนักเต็มเป๋าแน่นอนนะฮะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ยังไงนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียนิดนึงนะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เฮียหน่อยนะครับเฮียจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะ เต็มเป๋าแน่นอนอยู่กับเฮียแบนนะฮะ เอาละโยนไหมล่ะโยนไหมล่ะ bet 100โยนไหมล่ะ ไม่โยน
เฮ้ย
โอ้ไม่โยนไม่เข้าด้วย
กูผิดอะไรเนี่ย
โอ้โหดู แต่ตอนนี้เราบวกมาแล้วนะอย่างที่เห็นนะตอนนี้เราบวกมาแล้วนะ bet 100นะเฮียกด bet 100อยู่นะ
Okay.
นั่นมาไหมล่ะขอลั่นลั่นทีขอลั่นลั่นที นี่ อย่างที่เฮียบอกอ่ะขอแค่ซองทอง5ซองเข้าก็พอ มันตีเป็นยอดเครดิตให้เราแน่นอน
Okay.
นะ เอาล่ะขอขยับ bet เป็น200แล้วมา ต้องมามันต้องมา เขาบอกว่าขยับ bet เล่นดีๆ มาแน่นอน มากน้อยไม่รู้แต่มาแน่นอนเดี๋ยวลองดูครับว่าจะมาให้เฮียไหม เอาแล้วเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว เอ้ย ต้องมาเต็มเต็มเป็นทีนึง ลั่นๆเลยโอ้โห เอาละครับมาแล้วครับ20,000โอ้โหสวยงาม เฮ้ย มันได้จริงอะคุณผู้ชม โอ้โห นี่แหละครับอย่างที่เฮียย้ำทุกครั้งนะเวลาเราเล่นเว็บตรงเว็บแท้นะเปอร์เซ็นต์การแตกมันเป็นแบบนี้
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ถ้าเราไปเล่นกับเว็บเอเย่นนะเล่นยังไงมันก็ไม่เข้าเฮียบอกเลย ตอนแรกมันเหมือนจะได้แต่หลังๆมาก็ดึงคืนหมด มาอีก10,000โอ้โห ลั่นไปดิ นี่แหละครับ โอ้โหอยากเล่นสนุกเหมือนเฮียนะครับอยากเล่นอยากสนุกเหมือนเฮียนะเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะโอ้โหตื่นเต้นโอ้โหมาอีก20,000เอาละเอาละ bet 200ด้านลั่นลั่น นี่แหละครับผมอยากเล่นอยากสนุกเหมือนเฮียนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะเฮียปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ย้ำเลยนะครับต้องเล่นกับเว็บตรงเว็บแท้เท่านั้นนะฮะอย่าไปเล่นกับเว็บเอเย่นนะครับโอ้โหลั่นจริงๆครับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ